สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมภ์ทุกท่านทุกคนนะคะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro ค่ะ เปิดไพ่ทายดวงดวงรายเดือนประจำเดือนมิถุนายน 2565 คลิปนี้ดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศี ใช้หลักเกณฑ์การแบ่งวันที่ และหลักเกณฑ์การผูกลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ ลัคนากุมดูได้ ราศีกุมดูได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งค่ะ ถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม หรืออย่าลืมกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ค่ะ ดูดวงไพ่ยิปซีแบบมีค่าครูนะคะ ราคาเริ่มต้น 1 คำถาม 39 บาท และ 3 คำถาม 99 บาท 5 คำถาม 149 บาทค่ะ กรณีพิมพ์ถามตอบนะคะ 1 คำถาม 2 คำถาม 3 คำถาม หรือ 5 คำถาม กติกาง่ายๆ ทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ จากนั้นโอนเงินส่งสลิป แล้วก็พิมพ์คำถามที่อยากทราบ เรียงลำดับมาเป็นข้อได้เลยค่ะ ประหยัดรวดเร็วแม่นยำและตรงประเด็น กรณีโทรคุยในประเทศราคาเริ่มต้น 20 นาที 299 บาท ต่างประเทศ 20 นาที 359 บาทค่ะ wallpaper มือถือเสริมดวงก็ยังมีเหมือนเดิมนะ เทียนมงคลเสริมดวงครอบจักรวาลก็ยังมีเหมือนเดิมค่ะ ชาวราศีกุมนะ บอกแล้วว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่ก็ อะไรที่ไพ่บอก อะไรที่ไพ่เตือน ให้เอาคำแนะนำที่ได้ไปปรับใช้ให้เป็นประโยชน์ เดือนนี้เนี่ยมันอาจจะมีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ เพราะว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ การจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ สัญลักษณ์ของ The Tower คือการจบสิ้น ให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะ จบสวยจบไม่สวย บางทีมันก็ต้องจบ แต่ถ้าเลือกได้อยากให้จบสวยๆ เรื่องการเรื่องงาน ใครอยากเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงาน ใครอยากหางานใหม่ ส้มหมาอยากจะบอกว่า หางานให้ได้ก่อน หรือว่าเตรียมตัวเตรียมพร้อมวางแผนสำหรับการหางานใหม่ก่อน แล้วเราก็จะได้แบบโบกมือลาสวยๆ ไปแล้วนะ ได้งานใหม่แล้วนะ จากกันด้วยดี สัญลักษณ์ของไพ่ The Tower มันมากับ10ดาบไง อยากให้จบแบบสวยๆ จากกันด้วยดี ได้งานที่ใหม่ อนาคตไกล มีความก้าวหน้า มีความสำเร็จ เป็นการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ จะบอกว่าไพ่ที่เกี่ยวกับการเดินทางหลายใบ ไพ่ที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงหลายใบ ยังไงเดือนนี้คนราศีกุมต้องมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานแน่นอน ไพ่สรุปเนี่ย เป็นไพ่สามไม้เท้า ความตื่นเต้นตื่นตัว ความกระตือรือร้นของคุณทำให้คุณประสบความสำเร็จและได้รับความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังคืออารมณ์ร้อน ใจร้อน หรือเกิดความไม่รอบคอบอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ทำงานร่วมกับใคร ถ้ามันเป็นความรับผิดชอบของคุณ ลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงาน คุณเองต้องตรวจสอบตรวจเช็คทุกอย่างก่อนที่คุณจะรับงานจากเขาหรือก่อนที่คุณจะเซ็นอนุมัติเซ็นอะไรต่างๆเนี่ย ดูให้ดีๆจะได้ไม่มีปัญหาตามมาในภายหลังเพราะว่าไพ่10ดาบจะมองว่าถูกแทงข้างหลังก็ได้จะมองว่าไม่รอบคอบก็ได้แล้วช่วงเนี้ยมันจะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารคุยไม่ตรงกันเข้าใจไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ค่อยๆอธิบายอย่าใช้อารมณ์ แล้วในเรื่องของการเดินทางช่วงเดือนนี้เนี่ยมีเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้นสัญลักษณ์ของการเดินทางค่อนข้างชัดเจนนะแต่จะไปไหนจะทำอะไรอ่ะค่อยๆขับรถได้ไหมอย่าใจร้อน 1 ฝนตกฟ้าร้องทัศนวิสัยไม่ดีนะคะ 2 บางทีอ่ะตัวคุณเองอาจจะหัวร้อนหัวเสียนะอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมทางได้ต้องระมัดระวังตรงนี้แล้วก็ไพ่ที่เกี่ยวกับคดีความเห็นไหมไพ่ตราช่างเนี่ยเกี่ยวกับคดีความเพราะฉะนั้นทำอะไรใจเย็นๆนะถ้าเป็นเอกสารเป็นสัญญาเป็นธุรกรรมทำด้วยความรอบคอบนะคะแล้วก็พนักงานบริษัททั้งหลายถ้าคุณเป็นลูกจ้างนะคะ ทำงานในองค์กรเนี่ยอยากให้คุณปฏิบัติตามกฎตามกติกาไม่อยากให้คุณเล่นนอกเกมไม่อยากให้คุณเล่นนอกกติกาเพราะว่าบางครั้งอ่ะถ้ามันนอกกฎนอกกติกามันอาจจะมีเรื่องของการทำผิดกฎบริษัทหรือการทำผิดกฎหมายอันนี้ต้องระมัดระวังให้ดีเพราะว่า The Tower กับ10ดาบขึ้นแบบนี้ไพ่ตาช่างขึ้นแบบนี้ไม่ทำดีที่สุดไม่ทะเลาะกับใครดีที่สุดไม่ผิดพลาดดีที่สุดไม่มีอุบัติเหตุดีที่สุดและไม่มีเรื่องของข้อกฎหมายหรือคดีความดีที่สุดอาชีพที่เกี่ยวกับการบูรณะปฏิสังขรณ์อาชีพช่างโยธาอาชีพช่างรับเหมาก่อสร้างอาชีพ ตกแต่งภายในช่างไฟอาชีพช่างทั้งหลายในเดือนนี้งานจะปังปุริเย่มากๆหรืองานที่เกี่ยวกับสายขนส่งพวกโลจิสติกก็ดีหรืองานพวกทนายความงานผู้พิพากษางานตุลาการค่อนข้างโดดเด่นในวงราชการเนี่ยสายตุลาการสายพิพากษาสายอัยการสายทนายความโดดเด่นมากๆในเดือนนี้การเงินมีเรื่องให้เสียตังค์แต่ก็มีเรื่องให้ได้ตังค์เสียเงินไปกับการซ่อมรถเล่นเลขทะเบียนรถเสียเงินไปกับการซ่อมบ้านเล่นเลขทะเบียนบ้านมันจะมีรายจ่ายปุบปับฉับพลันเข้ามาหรือ บางคน ช่วงนี้เดือนนี้อาจจะมีงานขาวดำนะ เพราะว่าไพ่10ดาบเป็นสัญลักษณ์ของความพลัดพรากสูญเสีย แต่มีโอกาสได้มรดก มรดกนี้บางทีก็ไม่แน่ใจว่าเป็นมรดกเลือดหรือเปล่า กลัวจะมีเรื่องของการฟ้องร้อง กลัวจะมีเรื่องของการส่วนแบ่งอ่ะ มันอาจจะไม่ลงตัว อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวัง แต่เลขทะเบียนรถเลขทะเบียนบ้านเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นในช่วงเดือนนี้ โดยเฉพาะคนที่จะต้องซ่อมรถ แล้วคนที่จะต้องซ่อมบ้านนะ วางแผนให้ดีในเรื่องของการเงิน เพราะกลัวรายจ่ายปุบปับฉับพลัน เอกสารสัญญาธุรกิจธุรกรรมอย่าไว้ใจใครมาก อ่านให้รอบคอบก่อนเซ็น และคุณมีเกณฑ์จะเป็นหนี้ แต่ได้บ้าน ได้คอนโด ได้รถอย่างเงี้ย บางคนวางแผนจะซื้อบ้านใหม่ บางคนวางแผนจะซื้อรถใหม่ เป็นหนี้ก้อนใหญ่แต่มองว่าได้บ้านได้รถ หรือมีสินทรัพย์เป็นของตัวเองก็มองว่ายอดเยี่ยมนะ ไม่เดือดร้อน ส่วนในเรื่องของความรัก คนมีคู่ต้องระมัดระวังแหละ เพราะว่าสัญลักษณ์ของไพ่10ดาบเนี่ยมีอยู่2กรณี กรณีแรกแฟนเจ็บป่วย แฟนเจ็บป่วยไข้ไม่สบาย กรณีที่2ปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอาจจะถึงขั้นต้องเลิกราหย่าร้างกัน อันนี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวัง เพราะว่ามันมีเรื่องของการฟ้องหย่าก็ได้ ไพ่ที่เกี่ยวข้องกับคดีความ อันนี้ต้องระมัดระวังให้มาก แต่ถ้าคนที่แฟนใจร้อนขับรถเร็ว อันนี้ก็ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุกับเรื่องของแฟนป่วยไข้ไม่สบายเป็น2กรณีนะ สำหรับคนที่โสดอาจจะเจอต่างชาติต่างภาษา อาจจะเจอคนในเครื่องแบบ อันเนี้ยอยู่ที่คนราศีกุมภ์ ถ้าไม่เลือกเยอะมากเกินไป ถ้าไม่สร้างเงื่อนไขให้กับชีวิตมากเกินไปอ่ะ คุณเปิดใจได้ มันจะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ แต่สัญลักษณ์ของไพ่ตาชั่งอ่ะ บางทีคุณเป็นคนเลือกเยอะ บางครั้งคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดใจให้ใครง่ายๆ ในลักษณะของไพ่ใบนี้มันเลยรู้สึกว่ากำหนดคุณสมบัติหรือสร้างเงื่อนไขนะคะ ในเดือนนี้จริงๆเนี่ยโอกาสที่จะเดินทางไกลค่อนข้างโดดเด่น บางคนมีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศด้วย บางคนเดินทางในประเทศต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุ ย้ำกันอีกครั้ง ปัญหาทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น มันเข้ามาเพื่อจบปัญหาทุกอย่าง เข้ามาเพื่อให้จบ ถ้าไม่จบนะ มันจะปวดหัว แต่มองว่าจบ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ มันเป็นเดือนแห่งการเคลียร์ มันเป็นเดือนแห่งการสะสาง เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลง คุณเองต้องวางแผนชีวิตให้ดี รอบคอบให้มากๆ และใจเย็นให้มากๆ สุขภาพช่วงนี้กินอะไรนะ ท้องร่วง ท้องเสีย อาหารเป็นพิษ ระวังแอดมิดเข้าโรงพยาบาลแบบปุบปับฉับพลัน ต้องระมัดระวังให้ดี กระเพาะลำไส้ช่องท้องช่องนี้จะอ่อนไหวมากๆ ส่วนในเรื่องของความประมาท อาจจะทำให้นะ ไฟช็อต น้ำร้อนลวก น้ำมันกระเด็น ทำกับข้าว อะไรอย่างเงี้ย อีลงชงเชง ใจร้อนมันก็จะพลาดพลั้ง ระมัดระวังเรื่องของความประมาท ระมัดระวังเรื่องของความใจร้อน เมื่อกี้เนี่ยย้ำเรื่องอุบัติเหตุไปหลายรอบแล้ว อันเนี้ยอุบัติเหตุเล็กน้อยอาจจะได้เจ็บเนื้อเจ็บตัว เพราะฉะนั้นน่ะทำอะไรอย่าใจร้อนอย่าใจเร็ว ที่พูดย้ำๆซ้ำๆเนี่ยไม่ได้จะบอกว่าดวงคุณไม่ดีหรืออะไร แต่เราพูดกันย้ำกันบอกกันให้คุณมีสติ ยิ่งส้มมะย้ำนั่นแสดงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ต้องรอบคอบให้มาก ต้องควบคุมอารมณ์ให้มาก ต้องมีสติให้มาก เพราะถ้าสิ่งที่พูดไปมันไม่เกิดขึ้นกับคุณเลย คุณเองนั่นแหละคือคนที่ได้ผลประโยชน์ ช่วงนี้ทำบุญอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรบ้าง วิญญาณที่ถูกทำแท้ง ใครที่ใครเธอแท้งลูกแท้งบุตร ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเขาบ้าง หรือทำบุญลงศพก็ได้กับศพไร้ญาตินะ เป็นการเสริมดวงแล้วก็ช่วงนี้ไหว้พระแม่อุมาเทวีเสริมดวงสักหน่อย ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ